มาถึงแล้วบางแสนครับ
หลังฝนตกที่ชายหาดบางแสนนะอากาศก็จะชื้นๆลมเย็นๆแดดไม่ค่อยมีแต่จะเฉอะแฉะเล็กน้อยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบเลยแหละ
นี่ ตอนนี้ครับ โอเค ลมแรง
ในโซนเนี้ยชายหาดก็จะทอดยาวลงไปที่ทะเลแล้วก็มีพื้นที่สำหรับเดินหรือทำกิจกรรมเล่นเนี่ยค่อนข้างมากก็จะมีเต็นท์มีเตียงผ้าใบให้เช่านั่งเล่นนั่งกินนั่งชิลได้ตลอดเวลาก่อนที่จะช่วงถึงช่วงมืดแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆเช่นพวกนั่งเล่นเรือกล้วยเช่าเล่นเจ็ตสกี
กำลังดีฝนหยุดหยุดตกไปสักครู่นี้ อากาศสดชื่นมาก อากาศสดชื่นจริงๆ ครับเดี๋ยวเรามาเดินดู
เช่าห่วงยางไว้เล่นน้ำ
หาดบางแสน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่พลาดไม่ได้สำหรับชายหาดช่วงนี้ก็จะเป็นของกินทั้งนั้นเลยจะเป็นของกินที่มีลักษณะเดียวกันเช่นร้านไก่ย่างร้านยำร้านอาหารทะเลร้านซีฟู้ดย่างอะไรแบบนี้บริเวณนี้จะไม่มีพวกร้านขนมปังร้านอาหารฝรั่งหรือร้านประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่ในประเภทเดียวกันสำหรับผมว่าดีเลยนะมีเอกลักษณ์ดี
บรรยากาศว่า น่าอร่อยมาก ส้มตำ นี่หน้าหาดครับใกล้สวย
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับชายหาดบางแสนช่วงนี้ดีครับดีครับดี
หลังฝนตก
อ๋ออีกเรื่องนึงนะครับสำหรับชายหาดบางแสนในช่วงนี้สะอาดดูเป็นระเบียบเรียบร้อย
ตลอดทางเดินก็จะมีร้านอาหาร สนใจก็เป็นส้มตำ ต่างๆไก่ย่างไก่เหลืองเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นคนเดินสูบบุหรี่หรือนั่งสูบบุหรี่ ดูแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยและน่าที่จะมาเที่ยวมากครับแนะนำเลยว่าถ้าเผื่อมาเนี่ยถูกใจแน่นอนครับ
ทีเด็ดเลยครับ ตกลงเดี๋ยวพี่ทัดพาเราไปเที่ยวไหนหรือเดินไปเรื่อยๆ อะ
ไม่ใช่หน้าที่ของมึงที่ต้องรู้หรอก เดินไปเถอะ
คือไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องไปไหน
The plan is no plan.
เดี๋ยว plan is no plan เดี๋ยวพี่ทัดจะพาไปเองเช่นเดิม
หนึ่ง
วันไหนนะที่เขาจะไม่ให้มี
ใช่
อันนี้ครับ
เฉพาะวันอังคารพวกเนี้ยเขาจะไม่ให้ มาก็จะเป็นชายหาดโล่งๆเลย
จะให้เป็นชายหาดโล่งๆเลยเฉพาะวันอังคาร
อืมไม่มีของขายไม่มีพวกเตียงผ้าใบพวกเนี้ย
ทั้งหมดเลย
ใช่
วันอังคารเขาจะโล่ง
ถ้าเกิด อยากมาโล่งๆแบบว่าไม่มีอะไรเลยก็วันอังคาร
อืมครับ
ครับจริงๆแล้วอ่ะทุกๆวันจันทร์นะครับหากวันจันทร์ไหนที่ตรงกับวันนักขัตฤกษ์ก็ให้เลื่อนไปในวันที่ถัดไปสงสัยอ่ะพี่ทัศน์อ่ะมาเจอในวันอังคารก็คือวันจันทร์อ่ะเป็นวันนักขัตฤกษ์วันหยุดเราก็เลยเลื่อนมาเป็นวันอังคารก็ตกลงนะครับว่าเป็นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดของชายหาดบางแสนตลอดแนวไล่ตั้งแต่ชายหาดของบางแสนล่างก็คือหาดวอนนภาหาดบางแสนและแหลมแท่นซึ่งจะไม่มีการประกอบกิจกรรมการค้าขายบน พื้นที่สาธารณะบริเวณชายหาดทั้งหมดเลยครับก็จะไม่มีการกางร่มเก้าอี้ผ้าใบแผงลอยแผงอาหารไก่ย่างหรืออื่นๆห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามทิ้งขยะ ธรรมชาติล้วนๆครับแล้วก็โล่งๆชายหาดสะอาดสะอาด ตัวผมเองอ่ะไม่ได้มีรูปตอนที่ชายหาดโล่งๆยังไงซะถ้าเผื่อใครมีรูปตอนที่เขาปิดชายหาดเนี่ยถ่ายรูปกันมาก็ฝากรบกวนเลยครับลงในโพสต์เลย ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไงสวยแค่ไหนแต่ผมมั่นใจเลยว่าต้องสวยแล้วก็เหมือนกับธรรมชาติชายหาดสวยๆโล่งๆแน่นอน นโยบายเนี้ยดีเลยนะครับเหมือนวันหยุดพักผ่อนของพ่อค้าแม่ค้าเป็นวันหยุดของชายหาดเองแล้วก็ยังคงความสวยงามในแบบธรรมชาติยังทำให้ดูโล่งตาอีกทั้งยังมีเรื่องของการทำความสะอาดความสะอาดของตัวหาดดีมากเลยครับนโยบายนี้ ครับ มาถึงแล้วที่หาดวอนนี่บรรยากาศครับ คนจะน้อยหน่อยหลังฝนตกชื้นๆ แต่ผมว่าดีนะ ลมพัดเอื่อยๆ สบายดี <laughs> นี่น่าจะเป็นร้าน ร้านอาหารติดชายหาดครับ ร้านปิ้งย่าง อืม โอเค เราตามไปดูกันว่าพี่ทัศน์จะพาไปไหนต่อ หลังจากที่มาถึงหาดวอนพี่ทัศน์ก็พาเข้าร้านก่อนเลย ร้านแรกที่พี่ทัศน์พาเข้าคือเซเว่นอีเลฟเว่นนี่เติมของ
กล้องมาตรงนี้
ไหน
กลับกล้องกลับกล้อง ขวาขวาขวา
ไม่ทันไรสัตว์ ของพี่ทัศน์มีแผนคราวหน้าด้วยเหรอจะพาไปร้านไหนพี่แผนคราวหน้า
เป็นร้านเป็นพวกจ้อปูอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ปูจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
จอปูปูจ๋าแถวนั้นร้านอยู่แถวนี้แถวหาดวอน
ได้
ใช่ไหมเดี๋ยวคราวหน้าครับ คราวหน้าอีกไม่ไกลเกิน
ลูก ลูกทำมะพร้าวนี่
ปูเหี้ยอะไรลูกเท่ามะพร้าว ฮะ
ร้านนี้ไม่ผสมเลย
ไม่ผสมอะไร
แป้งล้วน
<laughs> ไม่ผสมเนื้อปูแป้งล้วน
ไม่มีปู
<laughs>
ส่วนตรงจุดนี้ก็คือ Hangar Harbor ครับ คือโซนร้านอาหารเกาหลีญี่ปุ่น มีนิมิมาร์ทเกาหลี มีบาร์ลับ มีดนตรีสด แล้วก็อื่นๆ แล้วก็ข้างในรู้สึกว่าจะมีที่จอดรถก็มีการเสียค่าที่จอดรถเนี่ยประมาณ ห้าสิบ บาท ยังไงก็ลองแวะเวียนมาดูกันครับ ตลอดเส้นทางบริเวณหาดวอนนภานะครับ ก็จะมีร้านกาแฟบาร์ต่างๆ ร้านอาหารไทย ร้านอาหารต่างชาติ รวมถึงร้านขายของต่างๆ เช่นเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออื่นๆตลอดทางครับ ยังไงก็แวะซื้อขนม แวะกิน แวะเข้าร้าน แวะซื้อน้ำ แวะกินของกินได้ตลอดทางไม่มีปัญหาครับ รวมถึงร้าน streetfood ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านลูกชิ้นทอด ร้านปลาหมึกย่าง ร้านยำ ร้านขายน้ำ ร้านขาย โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย ยังไงก็อย่าลืมแวะซื้อเลือกซื้อเลือกกินกันครับ อร่อยทุกร้านเลยครับ ยังไงก็ลองดูครับ
<laughs> พี่
บริเวณท้ายๆหาดวอนนภานะครับ ชายหาดก็จะมีลักษณะเป็นทางเดินยกสูงจากหาดเหมือนแนวกั้นน้ำทะเล หาดเนี่ยจะสั้นๆ
แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว
แล้วก็ถ้าเผื่อจะเดินลงไปที่ชายหาดเนี่ยก็ต้องเดินลงบันไดลงไปครับ
อะไรไปมากกว่านี้
บริเวณนี้คนส่วนใหญ่ก็จะนั่งบนมานั่งทางเดินที่มีไว้อยู่แล้ว หรือนำอุปกรณ์การนั่งตั้งโต๊ะมาเอง ตอนนี้ก็หิวข้าวกันแล้ว เดี๋ยวเราไปหาร้านอร่อยเด็ดกินกันดีกว่าครับ
แต่ระหว่างทางที่จะไปเนี่ยก็จะเป็นร้านที่แบบเลือกได้อีกหลายร้านเลยนะ แต่แต่ว่าอยากไปร้านนี้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
มันคือร้านไหน
ไม่มึงดูดิมันมันได้ทุกร้านแหละจริงเหรอมันได้เกือบทุกร้าน
วันนี้พวกเราก็มากินกัน้ที่ร้านครัวนาติอาหารทะเลกันนะครับ
ครับมาถึงแล ว
ที่นี่ก็จะมีที่จอดรถติดกับตัวร้านเลยแล้วก็จอดได้หลายคันพอสมควรเลยครับ
มีโซนข้างในด้วยนี่
ที่ร้านเนี่ยมีโซนนั่งกินทั้งโซนแอร์ โซนภายนอกกว้างขวางนั่งสบาย
ครัวนาติ
พื้นที่ในร้านเนี่ย
โอเค
สะอาดห้องน้ำสะอาด
ส่วนเมนูเนี่ยก็มีเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทอด
นี่
ยำ ตำ ต้ม ผัด พวกเมนูอาหารทะเลก็มีให้เลือกมากมายครับ เมนูแนะนำเนี่ยก็ไม่ควรพลาด
โอ้โหเมนูมีเยอะเลย
สั่งเมนูแนะนำเนี่ยไป ห้า เมนูแล้วก็เพิ่มไปคือปลากระพงทอดน้ำปลาไปอีกหนึ่งครับ
เยอะจริง ขอไข่เจียวด้วยนะ
ที่เนี่ยทำอาหารได้ค่อนข้างไวเลย มาเสิร์ฟร้อนๆกินกับข้าวเนี่ย
นี่
ยิ่งทำให้เพิ่มอรรถรสในการกินยิ่งขึ้นครับ
เมนูแนะนำ อ่าไข่เจียวปูกระเทียมดองร้านสั่งอะไรอันนี้คืออะไร
นี่ของอาจารย์บา
อันนี้ของจานบาสคือ
แกง
คั่วหอยโขง
แกงคั่ว หอยหอยหวาน
หอยหวาน
แกงคั่วหอยหวาน
อ่า
โอ
นี่อยู่ในเป็นหนึ่งในเมนูแนะนำ
โห แน่นหน้ามากและนี่คืออะไรครับจารย์
กากหมูผัดพริกแกง
อ๋อใช่
ต่อไป
เออกูกินไปเยอะแม่งแกงกลับ
อื้อหือแม่งน่ากินมากว่ะ
เดี๋ยว
อ่ะข้าว
อ่ะ
แกงคั่วหอยหวานชะอมเนี่ยก็จะรสชาติมันๆหอมกลิ่นกะทิแล้วก็กลิ่นเครื่องแกงที่ใช้แล้วก็จะรสจะเผ็ดก่อนมันเค็มกลมกล่อมเข้ากันดีครับแล้วก็ยิ่งกินพร้อมกับตัวชะอมเนี่ยรสชาติเนี่ยเข้ากันได้ดีเลยครับ
โอ้ ไปลองกันครับ อืม ดีอ่ะ
ดีนะ
อร่อย
สำหรับเมนูกากหมูผัดพริกแกงเนี่ยผมว่าทางร้านน่ะทำมาได้ดีเลยครับตัวกากหมูเนี่ยกรอบกำลังดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นหืนรสชาติเนี่ยก็จะเป็นหวานนำเผ็ดนิดเดียวแทบจะไม่ไม่รู้สึกเผ็ดเลยเอ่อเมนูเนี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหวานรสกลางๆอร่อยครับอร่อย
ไข่หมูพริกแกง หมึกต้มน้ำดำเชีย อืมแม่งโคตรน่ากินมากอ่ะ อืม หมึก อันนี้คือ ต้นน้ำดำแต่ว่าเป็นแบบคล้ายๆกับ
ต้มยำ
ต้มแซ่บต้มแซ่บอืมเนี่ย
สำหรับเมนูหมึกต้มน้ำดำเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเผื่อใครเป็นสายแซบสายซดน้ำที่แบบเอ่อคล่องคอคล่องคอแซบๆเหมือนต้มเล้งเหมือนกับต้มแซบเนี่ยต้องนี่เลยหมึกต้มน้ำดำของร้านนี้เพราะว่าเขาทำมาได้รสจัดจ้านแล้วก็ยิ่งซดยิ่งเหงื่อแตกยิ่งซดยิ่งเหงื่อแตกแต่ว่าอร่อยครับรสแรกเลยก็จะเป็นนำมาก็จะเป็นเผ็ดเปรี้ยว
แม่งเด็ดจริง
กลมกล่อมครับอร่อยสำหรับสายเผ็ดครับ
ปลาหมูคือปลาปลาทอดน้ำปลา
อะไรนะปลากระพง
สั่งให้แบบ ใช่ไหมกำลังไง
ส่วนอันนี้คือไข่
ไข่ปู
กระเทียมดองไข่ปู
เจียวปูกระเทียมดอง
ไข่ปูเจียวกระเทียมดอง
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูกระเทียมดอง
ไข่เจียวปูกระเทียมดอง
ไข่เจียวปูไข่เจียวปูกระเทียมดองเชียร์เป็นคนน่ากินอ่ะ
ใช่ ไข่ปูกระเจียว
อ่า มานี่
ไข่เจียวปูกระเทียมดองเนี่ยหอมกลิ่นไข่เจียวแล้วก็หอมกลิ่นกระเทียมดองมากครับน่ากินมากยิ่งมาตอนร้อนๆนะยิ่งหอมยิ่งน่ากินเนื้อปูสดไม่มีกลิ่นกระเทียมดองเนี่ยใส่มากำลังดีไม่มากเกินไปอร่อยครับ
ไข่เจียว ไข่เจียวปูมะนาวดองนั่นเด็ดมาก
กระเทียมดอง
เออกระเทียมดอง มันเด็ดเด็ดอร่อยมาก อืมไปลองเนี่ย ปลากระพง โอ้
กูหิวแล้วนะ ถ้าไม่แบบติดเลี่ยเลยนะกูแม่งอยากอยากจะขับรถไปแบบคนเดียวอ่ะ
กระพงทอดน้ำปลาเนี่ยตัวปลากระพงเนี่ยผมว่าสดเลยนะแล้วก็ทางร้านเนี่ยทอดมาได้กรอบนอกนุ่มในไม่มีกลิ่นคาวกินกับน้ำปลาพริกของทางร้านหรือว่าจะกิน
ไปไปลองกันครับ
เอ่อเปล่าๆเนี่ยผมว่าก็อร่อยแล้วแหละแค่เนี้ย
ปลาแม่งโคตรฟิน
ข้อเสียคือ กับข้าวอย่างข้าวเหนียวกับข้าว อ่าเรียกว่าเค็ม
นี่คือหมึกกระตอยหวานดูสิ
เรื่องอะไร
ไข่
เรื่อง ล็อกหน้าทำไม
ร้อน
หมึกกระตอยหวานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยครับสำหรับคนชอบกินหวาน
คอย หวานหวาน เนี่ยได้
รสจะหวานนำก่อนแล้วก็เค็มลงตัวครับอร่อยตัวหมึกเนี่ยจะสดไม่คาวผัดมาตึงกำลังดีไม่เหนียวเกินไปอร่อยครับอร่อย
หวานนำมาก่อนกินเลย ต้องลองกินกัน
แนะนำหากใครที่ยังไม่เคยมากินที่ร้านครัวนตินะครับแล้วก็มากันเนี่ยตอนสั่งอาหารก็สอบถามถึงรสชาติเมนูที่จะสั่งก่อนนะครับเผื่อใครที่ไม่สามารถที่จะกินเผ็ดได้มากๆหรือว่าใครที่ไม่ชอบกินรสหวานนักก็จะได้กินรสชาติที่ตัวเองชอบแล้วก็รสถูกปากยิ่งขึ้นจะได้เพลิดเพลินกับการกินกินแล้วก็กินได้แบบสนุกอร่อยยิ่งขึ้นครับ
ต้องดีอ่ะ อืม
ต้มยำปลาหมึก ก็ทำได้เหมือนกัน
แนะนำเลยครับร้านครัวนาติอาหารทะเลพื้นบ้านของสดทำอาหารดีอร่อยรสเด็ดมาลองกินกันครับ
โคตรเด็ดเลย อร่อยต้องมา
กินแบบว่า
แม่งเด็ดจริง จานบาสชอบเมนูไหนวะ ชอบแม่งทุกเมนู หอยหวานเอคั่วนะ กูแม่งชอบทุกเมนูเลย
แต่จริงก็อร่อยหมด
ใช่ใช่
ว่า อันนี้
ปลากระพงทอดเนี่ยแม่งก็อร่อย หอยหวานเนี่ยคั่ว อร่อย ไข่เจียวปูกระเทียมดองอร่อย เอ่อปลาหมึก เป็นคล้ายๆต้มแซ่บน้ำดำอร่อย กากหมูเนี่ยอร่อยอร่อยมันทุกอย่างเลย จบสิครับ หมดแล้ว
<laughs> โอ้โห ต้องห่อหนึ่งอัน นี่บิน โอเค กินยับ หนึ่งพันสามร้อยสิบบาทครับ โอเค เยี่ยมเลย
ร้อยกว่าบาทแล้ว
<laughs> เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปเที่ยวไหนโปรดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ไม่พลาดทุกการ เที่ยวของเรา ยังไงก็ตามดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ